กายาวาจาจิตตังมัง
ท้องฟ้าที่สวยงามปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่บ้านบุญนคราชปู่ย่า
วันทา นา คาเทมบดีเสียสุนโท
แห่งศรัทธาธรรมในวันนี้นะคะ ด้วยบารมีขององค์ปู่องค์ย่าทุกๆพระองค์นะคะ
เว สุนเทีย เทวาโป เช
ความสวยงามที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติจากเมฆนคีราชแห่งบ้านบุญนคราชปู่ย่าแห่งศรัทธาธรรมนะคะ
เมียทุติยมป กา ย วาจาจิตตังมังวันทา นาคาเทมบดีเสียสุนโท เวสุนเทีย เทวาโป เช
ท้องฟ้าที่เป็นแปลกๆตานะคะ
เมีย ตาติยมปี กาย
ของบ้านบุญนคราชปู่ย่าแห่งศรัทธาธรรม
วาจาจิตตัง อหังวันทา
จากช่อง ปู่ย่า
นา
97 มารวยนะคะ
คาเทมบดีเสียสุนโท
ใครดูเป็นห รือใครดูด้วยความเชื่อและความศรัทธา
เวสุนเทีย
จะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่
เทวา โป เช
กำเนิดขึ้นอยู่ในสถานที่หรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
เมีย เมตัญจามา ลาโภ
เหนือธรรมชาติแห่งบ้านบุญนคราชนี้นะคะ
เปีย โย นาคาคันธาปริตัง
สวยงามมากนะคะ จากองค์ปู่องค์ย่านะคะ
กา ยวาจาเจตังอหังวันทา นางพญานา ชินี เสียปทุมมา เวสุทเทีย เทวีปัว ชี เมียทัวติยมปี กายาวาจาจิตตัง วันทา นางพญานาคินี เสียปทุมมาวิสุทธิ เทวีปัวเช เมีย ตา
ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติความเชื่อและความศรัทธาแห่งบ้านบุญนคราชบ้านเลขที่ 97/5 หมู่
ติยมปี กายวาจาจิตตัง
4 นะคะ
อหัง
เลขรถ 794 เลขรถเลข
วันทา
31 1319 นะคะ
นางพญานาชินี
สวยงามมากๆเลยนะคะ
เสียปทุมมาวิสุทธิ เทวีปัว เช เม เมตัญจามาลาโภ เปียโน นาคาคันธาปริตัง นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัส